สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผมเราก็กลับมาเจอ การรีวิวเลข 4 ตัวกันเป็นประจำทุกวันนะครับช่วงนี้ก็ ไม่น่าเชื่อนะครับว่ามาถึงคลิปที่จะ 800 ละนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่ขอมาจะหมดไปนะ โอเควันนี้เป็นกลุ่มที่ขอมาทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับซึ่งปลายเดือนนี้นะก็จะเปิดรับสมัครใครสนใจก็อยากเรียนรู้เรื่องของการถอดรหัสตัวเลขเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็รหัสอื่นๆนะ จะบอกว่าย้ำว่าหลังๆเนี่ยครูเปิดให้ถอดรหัสอื่นๆได้ด้วยแต่ว่ามันจะมีบริบทที่ต่างกันถ้าใครสนใจก็ มาสมัครเรียนกันได้นะครับผม1795ครับวันนี้1795ครูเอกตั้งชื่อว่าแผนสู่เป้าหมายจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับ โอเคพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะไม่ซ้ำกันเลยก็จะมี1771ครับ7997แล้วก็5995ทั้ง3คู่นี้ถ้าเกิดแยกเป็นคู่ๆนะถ้าใครอยากดูเลขย้อนหลังก็กลับไปดูได้นะครับทั้ง3คู่นี้จุดเด่นของเขาอ่ะ คือถ้าเป็นความหมายแบบภาพรวมนะจุดเด่นของเขาก็อยู่ที่การวางแผนทั้งหมดเลยเป็นนักวางแผนตัวยงเลยทั้ง3เลขเลยทั้ง3คู่เลย นะครับ หรือถ้าใครอยากดูแบบรีวิว3ตัวนะก็เคยทำไปแล้วนะครับ ก็จะมีกลุ่ม179 971 795 597นะครับ เลขคู่และ3ตัวกลับมาดูย้อนหลังได้นะครับวิธีค้นนะครับอย่างที่เคยแนะนำไป ก็พิมพ์เลขรหัสอะไรก็ได้แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ตามหลังว่าครูเอกอ่ะมันจะหาง่ายขึ้นนะ <laughs> โอเค อ่ะแต่ถ้าเป็น4ตัวนี้จะไม่ได้อ่านแบบภาพรวมนะครับจะอ่านแบบตำแหน่งซึ่งก็จะแบ่งการอ่านเป็นด้านหน้ากับด้านหลัง4ตัวหน้ากับ4ตัวหลังนะครับจะไม่ได้อ่านแบบเลข3ตัวเพราะว่าถ้าอ่านแบบหน้ากลางท้ายเนี่ย มันจะค่อนข้างจะมันแยกกันพูดยากอะ่ะ ถ้าใครอยากเจาะตามตำแหน่งจะต้องมาเรียนนะครับแต่ถ้าจะเอาให้เห็นภาพชัดๆผมก็เลยมองว่าแบ่งเป็นหน้ากับหลังโซนหน้าออกแบบไหนโซนหลังออกแบบไหนมันจะง่ายขึ้นนะครับคลิปมันจะไม่ยาวนะ โอเคพอครูเอกตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่าแผนสู่เป้าหมายแน่นอนว่าก็จะตั้งจาก แนวคิดด้านหลังนะครับเรามาดูกันเลย ทั้ง3ทั้ง4เลขเลยนะถ้าเป็นเลขเดี่ยวๆนะตำแหน่งเลย ทั้ง4เลขถ้าเป็นแยกเป็นเดี่ยวๆเนี่ย จุดเด่นด้านการวางแผนทั้งหมด ผมไล่ไปทีละอันก่อน5เนี่ยแน่นอนคิดพิจารณา9เนี่ยทางออกทางใหม่7นี้การลงรายละเอียดนะครับแล้วก็1เส้นทางที่ชัดเจนถ้าพูดถึงการตัดสินใจ ทั้ง4เลขนี้ค่อนข้างจะเป็นตัวเองสูงมากๆมันทำให้ภาพรวมถ้าเกิดว่าไม่ได้อ่านตามตำแหน่งนะถ้าภาพรวมทั้งหมดอ่ะ กลุ่มเนี้ยทั้งกลุ่ม ค่อนข้างจะหัวแข็ง เลขหัวแข็งอยู่ในนี้หมดเลย ยกเว้นมีเลขเดียวคือเลข9เลข9เนี่ยเขาอาจจะแบบ ถึงเขาจะเป็นตัวของเขาเองแต่เขาก็ไม่ค่อยปะทะไม่ค่อยอะไรไม่ค่อยตึงอ่ะแต่ทั้งหมดนะ1 7 5เนี่ย อันนี้ตึง <laughs> และอยู่ทั้งกลุ่มแต่ว่ามันส่งผลดีเรื่องของความเด็ดขาดความชัดเจนอันนี้ประมาณนี้นะอ่ะโอเคมา ตำแหน่งท้ายเป็น5ครับ จุดเด่นอยู่ที่มีความรอบรู้ชอบหาความรู้นะเวลาทำอะไรก็มักจะคิดพิจารณาสิ่งต่างๆอยู่เสมอๆนะครับมีอะไรเข้ามาก็เอ๊ะก่อนเอ๊ะก่อนตลอดจะไม่มีแบบว่าไม่มีอะไรที่ไม่เอ๊ะก็เอ๊ะหมดนะครับแต่ว่าข้อดีของ5คือ นับเป็นเลขไม่ได้ตึงที่สุดเลขตึงที่สุดคือเลข7นะครับ เขาเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าอะไรเข้ามาเขาพิจารณาก่อนแต่เขาไม่ได้พิจารณาแบบลงรายละเอียดดีเทลขนาดนั้นนะเขาจะมองว่าพอได้หรือพอไม่ได้ เหมือน มันเป็น เหมือนเรามีเครื่องอยู่สักเครื่องนึงเนี่ยที่จะต้องวัดเขาไม่ได้วัดขนาดว่าเอ้ยสมมุติว่า ของชิ้นนี้จะต้องผ่านตรงนี้จะต้องขนาด 1.5 25 เซนอะไรไม่ต้องขนาดนั้นมันอาจจะเป็น1 เซนก็ไปได้ก็ค่อยๆไปเหมือนคัดไข่อ่ะ ไม่ได้ห่างกันมากอย่างนี้ไม่ต้องถึงขนาดแบบนู่นนี่นั่นนะ เบอร์0เบอร์1เบอร์2ซึ่งขนาดจะไม่ขนาดเป๊ะๆแต่คือพออันไหนไปได้ก็ไป นะครับถือว่าไม่การคัดกรองระดับหนึ่งนะครับแต่พิจารณาทุกเรื่องที่เข้ามานะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ชอบพูดกันก็คือเลข5ท้ายมันจะเป็นเลขที่แบบสติใช่ไหมสำหรับเลข5สำหรับผมมันไม่ใช่เลขสตินะ คือวิธีการไปสู่การมีสติได้ง่ายกว่าเลขอื่น แต่ ถ้าเราไปบอกว่ามี5ปุ๊บมีสติปั๊บนั่นคือเราขาดสติแล้วนะ ก็คือเลขมันบอกแค่ทางแต่มันไม่ได้กำหนดให้ชีวิตเราจะต้องแบบ เป็นอย่างนั้นเลย ผมเคยเห็นคนที่เลขท้ายอื่นที่ไม่ใช่เลข5แต่ก็เป็นคนที่มีสติดีกว่าคนท้ายเลข5คือประมาณว่ามีอะไรก็ ถึงจะเป็นคนห้าวหาญถึงเป็นคนที่แบบ แปลกแตกต่างไม่เหมือนใครแต่เขาก็มีแนวทางของเขาแล้วเขาก็มีสติติดตัว นะนึกภาพออกใช่ไหมพอเขามีสติติดตัวต่อให้เขามีเลขท้ายอะไรมันก็จะเป็นแนวทางอย่างนั้นนึกออกใช่ไหมครับ ประมาณนั้น แต่ว่าเลข5เนี่ยมันเป็นเลขที่ถ้าสมมุติว่าแนวคิดแบบเนี้ยมันไปเปรียบเทียบกับการ มีสติยั้งคิด ได้ดีกว่าเลขอื่น ถ้าจะถามว่ามีสติการยั้งคิดแบบยั้งสุดๆเนี่ยเลข7ยังดีกว่าเลย นึกออกไหมเพราะเขาเป็นคนละเอียดมาก ปุ๊บต้องเหยียบเบรกปั๊บเหยียบทุกเบรกอ่ะ <laughs> ทึกแยกอ่ะมีเบรกเจออะไรเบรกเบรกเบรกนั่นคือโอ้โห มีอะไรแบบสะกิดไม่ได้ต้องสังเกตตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันก็จะไม่แต่เลข5นี่คืออะไรพอไปได้ก็ไปไหนพอไม่ไปได้ก็หยุดมันเป็นค่อนข้างจะกลางๆเพราะฉะนั้นเราจะไปบอกว่าเลข5มีปุ๊บมีสติปั๊บเนี่ยสำหรับผมผมไม่เห็นด้วย เพราะว่าเหมือนเราทิ้งตัวตนของตัวเราเองไปอยู่ที่ตัวเลขแต่สำหรับผมมองว่าให้เลขมันบอกทางเราเป็นคนกำหนดว่าโอเค ชอบแนวทางแบบนี้หน่อยชอบแบบคิดบ้างปล่อยวางบ้างอะไรพวกเนี้ยให้เรากำหนดเองว่าโอเคประมาณนั้น นะครับนั่นแหละ ถ้าเราคิดว่าเลข5คือสติปุ๊บเรานี่ขาดสติแล้วล่ะเดี๋ยวก็มีเองอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ครับสติอยู่ที่คนไม่ที่เลขนะ อ่ะโอเค แล้วอีกมุมนึงของเลข5นะถ้าสมมติพิจารณาแบบมองว่าอ่ะถ้า5มันขาดสติคือไง คือเขาเป็นคนที่สมมุติว่ามันจะมีจุดที่คนตัวตนเป็นเลข5คือถ้าเกิดว่าเขาหยุดพิจารณาเรื่องไหน และเขามั่นใจแล้วว่าพิจารณาสิ่งนั้นไปแล้วนั่นคือสิ่งที่ใช่ละ เวลาจะเปลี่ยนแปลงเขาไม่เปลี่ยนนะ เขาจะแบบเชื่อมั่นนะ ว่าอันพิจารณาแล้ว นี่เนี่ยพิจารณาแล้วเคยพิจารณาแล้ว ฉันจะคือเหมือนกับแบบว่า เชื่อมั่นตัวเองมากเกินไป นั่นก็เรียกว่าขาดสติถูกไหมเชื่อมั่นจนแบบบางทีเรื่องมันต้องแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องใหม่นะ ก็ใช่แต่ฉันเคยเรื่องนี้ฉันเคยเจอมาแล้ว อะไรเงี้ยแต่ไม่มันใหม่จริงๆอะไรคอยพูดก็จะไม่เชื่อไงนึกออกใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นคนหัวแข็งระดับแบบ หนึ่งอะที่แบบไม่ได้แบบตึงมากแต่ก็หัวแข็งอะ ก็เท่ากับขาดสติเหมือนกันความรู้สึกผมนะก็จะเป็นแบบนั้น มันจะมีอาการแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นก็พิจารณาดีๆนะครับจุดเด่นจุดด้อยชอบไม่ชอบอ๋ออีกเรื่องนึง ซึ่งก็จะมีหลายสำนักก็บอกเหมือนกันว่าเลข5มันคิดช้าใช่ไหม คือเนื่องจากเป็นคนอย่างที่ผมบอก เขาพิจารณาทุกเรื่องมันก็ไม่ได้เร็วแต่ก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นอะ นึกออกไหมเพราะเขาคิดแบบภาพรวมอ่ะเรื่องเล่นมันมาก็จะแบบปั๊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 บประมาณนี้ใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็คิดทุกเรื่องก่อนไง ก็เลยไม่ได้รีบ <laughs> เอาไงเขาไม่รีบแต่เขาก็ไม่ได้ช้ามากนะครับประมาณนั้นอ่ะ ตัวตนเลขนี้ครับก็พิจารณาว่าชอบหรือไม่ชอบ แต่จุด ที่ทำให้เลข5ท้ายตรงนี้ดูดีขึ้นก็คือตำแหน่งแนวคิดเขาเป็นเลข9สมมุติว่าเขาเป็นคนคิดแบบพิจารณาทุกเรื่องก็จริงแต่ทุกเรื่องที่เขาคิดนะ มักจะหาทางออกได้เสมอ เพราะแนวคิดเขาเป็นคนที่แบบว่าชอบเปิดโลกชอบอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะโอเคผมว่าผมจะพิจารณาเรื่องเนี้ยมันต้องทำไงได้บ้างเขาค่อยไปเปิดโลกว่าจะต้องงี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ต้องหาทางไหนออกได้บ้างนู่นนี่ คน95เลยเป็นคนที่มักจะหาทางออกได้อย่างลงตัว อยู่เสมอ ทั้งสั้นทั้งยาวทั้งไกลแล้วมันก็พอได้ไม่ได้ตึงมากแล้วก็ไม่ได้คือเขาเป็นคนที่ยืดหยุ่นระดับหนึ่ง แต่ถามว่ายืดหยุ่นมากไหมก็ไม่ได้มากขนาดนั้นก็คือสมมุติว่ามี plan จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ตั้งกฎไว้10ข้อว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ข้อไหนได้ก็ทำข้อไหนไม่ได้เอาไว้ก่อน เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำได้ก็กลับมาทำนะอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ถ้านอกเหนือจากนี้ก็มานั่งพิจารณาอยู่ว่าโอเคถ้าคุณทำเรื่องนี้พลาดคุณทำไม่ได้คุณจะต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็คือมาพิจารณาทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง จะไม่แบบว่าไม่ได้เฮ้ยถ้าทำข้อนี้ไม่ได้เลิกทำไมไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่ขนาดนั้นนะครับ ก็จะประมาณว่ามองภาพรวมระยะสั้นระยะคือ95นี่ได้ทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะไกล ได้หมดคือปรับตัวบางคนบอกว่า95มันจะตึงขนาดนั้นอย่างที่ผมบอกว่าเลข5ไม่ได้เลขตึงขนาดนั้นนะ ก็เต็ม10ให้สัก8นะไม่ถึงความแบบ ความชัดเจนความแบบ หนักแน่นน่ะก็ประมาณ8อ่ะ ก็คือ พอมารวมกับ9เว้ยเป็นคนได้ก็เลยหลายคนเลยมองว่าไอ้คนเนี้ย ละเอียดรายละเอียดดีรายละเอียดที่ก็ยืดหยุ่นใช้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยเป็นเลขที่หลายๆคนชอบ นั่นแหละผมก็เลยว่า95ก็ดี59ก็ดีนะครับ แต่59จะดูล้ำหน่อยล้ำกว่า95หน่อยแต่95คือเลือกโฟกัสเรื่องที่ต้องสนใจ พอสนใจปุ๊บก็ไปแตกยอดได้เก่งนะครับพิจารณาสิ่งต่างๆรอบข้างได้ดี นะครับเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นเลขที่แบบ เด่นเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะครับอีกเลขหนึ่งนะแล้วแต่แนวทางนี้ชอบหรือเปล่าแล้วแต่นะครับแต่ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข7ครับ ความชัดเจนของเขามันจะอยู่ตรงนี้ คือคนเลขนี้คิดยังไงแล้วมักจะถ่ายทอดรายละเอียดเก่ง ต่อให้ตัวเองเป็นคนที่อ่ะโอเคเรื่องอย่างนี้นะก็จะแบบปึ๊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 บ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ครับเขาเป็นคนที่ ถามว่าคิดช้าไหมคิดไม่ได้ช้ามาก แต่ไปรายละเอียดที่จะแบบถ่ายทอดคนอื่นเขาอยากจะให้เป็นคนที่แบบอยากจะให้ความคิดตัวเองเนี่ยถ่ายทอดแบบเต็มรูปแบบอะว่าโอเคผมคิดประมาณนี้หรือผมเริ่มคิดอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บเขาไปช้าตอนอธิบายให้คนอื่นฟังว่าเขาคิดยังไง แต่ตอนคิดก็อาจจะไม่ได้ช้านะครับแต่ถ้าถามว่าเอ้ยคิดแบบนี้เราจะไปต่อยังไง หรือไปถ่ายทอดยังไง นั่นแหละ ค่อนข้างจะช้านิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นคนคนนี้เด่นเรื่องของการคิดการมองภาพรวมภาพกว้างภาพอะไรพวกนี้เก่งมากแล้วก็เป็นคนที่อธิบายเก่งมากว่าจะต้องยังไงไปแบบไหนไปยังไงรายละเอียดดีครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจุดเด่นของคุณ795ท้ายเนี่ยผมว่าเป็นนักวางแผนที่ดี กลุ่มหนึ่งเลยนะครับใช้ได้ครับไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เครียดมากนะครับเพราะท้ายเขาไม่ใช่เลข7แต่ถ้ามันกลับกันเช่น597อย่างเงี้ยอันนี้ <laughs> มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ว่าอันนี้ช้าช้าเลยเพราะว่าท้ายเป็น7อันนี้ท้ายเป็น5ยังมีความยืดหยุ่นว่าอ้าวจะคิดพิจารณาเรื่องไหนก่อนเรื่องไหนหลังก็ว่ากันไป นะครับแต่เวลาที่จะไปถ่ายทอดอะไรพวกนี้ต้องขอแบบเนี่ยครับผมคิดแบบนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอธิบายไปให้ครบนะครับ แล้วก็จุดเด่นของกลุ่มนี้อีกจุดหนึ่งก็คือ วิธีการทำงานเป็นเลขหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเขาเป้าหมายแบบไหน ผมคิดแบบนี้มาแบบนี้ปุ๊บปุ๊บรายละเอียดครบ คือคิดยังไงวางแผนแบบไหนสุดท้ายมันต้องสำเร็จแล้วมันต้องเป็นที่น่าสนใจเท่านั้น แล้วมันต้องแบบ รับงานแบบนี้มาแผนแบบนี้มาต้องสำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จไม่คิดไม่ทำดีกว่าอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนประมาณเนี้ย <coughs> ทำไงก็ได้ให้มันสำเร็จอ่ะ แต่ก็ถามว่าเป็นคนตึงอย่างที่บอกมันไม่ได้ตึงเขาเป็นคนที่สมมุติว่า อยากได้เป้าหมายแบบนี้แต่ว่าวิธีการมันมีอุปสรรคแบบนี้เขาก็ปรับนะครับแต่ไม่ได้ปรับเยอะปรับเพื่อให้มันพอเราลงล็อกเหมือนเราแบบจะเสียบอะไรแบบ ตะปูนะเอ้ยมันดอกนี่มันไม่สามารถเจาะรูนี้ได้นะเหมือนเจาะสว่านเงี้ย ก็หา ก็ปรับจะไม่ใช่ทูซีแบบอันใหญ่ก็ใส่อันใหญ่อันเล็กก็ใส่อันเล็กไม่ นะครับก็พยายามปรับขนาดนิดนึงไม่ใช่แบบว่าก็มีแค่นี้ต้องทำแบบนี้ไม่ใช่นะครับเพราะคนที่ยืดหยุ่นหน่อยเพื่อจะให้ไปสู่เป้าหมายยังไงก็ปรับได้ นะครับแต่สำคัญคือยังไงก็ต้องสู่เป้าหมาย ก็คือความสำเร็จให้ได้ ก็เลยอาจจะดูเหมือนจะตึงมากแต่ก็คือรับผิดชอบดีครับแต่ถามว่ามันเหมือนอาจจะตึงมากไหมก็ไม่ถึงกับมากแต่งานต้องสำเร็จ สิ่งที่ทำต้องสำเร็จเน้นความสำเร็จเป็นหลัก ปรับได้ปรับปรับไม่ได้ ก็เอาไว้ก่อน ประมาณนั้นแต่ถ้ากลับกันนะ ถ้ากลับเลขนะอันนี้แอบสอนนิดหนึ่งในชั้นเรียนก็คือถ้าเป็น5971อันนี้คือ ในหัวยังไงต้องอย่างนั้น ไปปรับวิธีการเอาไปปรับไม่ใช่ไปปรับวิธีการหมายถึงว่า ต้องแบบเนี้ยผลงานออกมาต้องดี พอท้ายเป็นเลข1กับเลข7ไงนึกออกไหมยังไงก็ต้องเป๊ะ คือความตึงมันจะเพิ่มอีกสลับกัน แต่นี่คือไม่ค่อยตึง ความคิดจะแบบยืดหยุ่นได้แต่ถ้า71เนี่ยความคิดมันจะตึง คือจะเอาแบบเนี้ย จะเอาแบบนี้ไงก็ต้องเอาถ้าไม่ได้เริ่มใหม่ หรือถ้าใครมีแบบเฮ้ยคุณต้องเปลี่ยนแนวนะเขาไม่เปลี่ยน <laughs> ท้ายหนึ่งนี่ได้เป็นไงก็ไม่เปลี่ยน นะครับแต่ท้าย5เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้แต่เพื่อให้สำเร็จนะงานสำเร็จโอเคปรับให้แต่ถ้า71เนี่ยไม่เปลี่ยน5971ยังไงก็ไม่เปลี่ยน นี่คือเทียบไม่เห็นถ้ามันสลับกันนะมีคนถามว่าถ้ามันสลับมันจะเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนแน่ๆเพราะมันคนละตำแหน่งกันนะครับอ่ะนี่คือวิธีการคิดของกลุ่มนี้แน่นอนว่าจุดเด่นก็คือเก่งเรื่องงานการตัดสินใจอะไรเด็ดขาดนะครับแต่ก็มีความยืดหยุ่นอยู่ในตัวพอสมควรแต่วิธีการทำงานคือยังไงก็ต้องให้มันสำเร็จให้มันเสร็จสิ้นรับผิดชอบสูงนะครับกลุ่มเลขนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าตัวเองเป็นคนที่แบบเฮ้ยมันยากไปมันหนักไปมันเหนื่อยไป แบบเนี้ยไม่เหมาะกับคุณนะเพราะเขายืดหยุ่นก็จริงแต่เขายืดหยุ่นน้อย ยืดหยุ่นพอให้มันเป็นไปได้คือเขาเป็นคนยืดหยุ่นแต่ไม่ทิ้งไง ไม่ทิ้งไม่พักไม่หยุด เขาทำจนกว่าจะสำเร็จ เพราะนั้นถ้าถามว่ามันเหนื่อยไหมเหนื่อยครับเหนื่อยแน่ๆเหนื่อยแน่ๆในการทำงานแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการความยืดหยุ่นความแบบเอ้ย เหนื่อยนักก็พักก่อนอะไรเงี้ย คนเลขนี้ไม่ค่อยพักทำตลอดไม่ค่อยพักนะครับ ไม่อาจจะไม่ตอบโจทย์ถ้าเกิดต้องการการแบบยืดหยุ่นสูงๆกว่านี้นะครับอ่ะโอเค นะ นี่คือด้านหลังส่วนด้านหน้านะครับบุคลิกอันนี้ตึงเลย เปิดมาก็17ก็ตึงเลย <laughs> ดูก็ดุเลยเงียบไม่ค่อยพูดด้วยพูดน้อยแต่เวลาที่จะพูดหรืออะไรก็ตามเหมือนแบบ เขาเหมือนคนไปอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ไปพูดสุนทรพจน์นะ ทุกครั้งก็จะมีแบบเหมือน คำพูดคำจามันจะนิ่มๆเรียบๆอันนี้ถามว่า กั้นเสน่ห์ไหมอันนี้ผมบอกเลยนี่กั้นค่อนข้างกั้นอยู่พอสมควรแต่ถ้าถามว่าเขาเป็นคนที่แต่งตัวดีวางตัวดี น่าสนใจไหมผมว่าก็มีส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาแต่ง เหมือนเรามองทหารตำรวจก็ได้เวลาที่เขาไปเดินสวนสนามอะ นึกออกใช่ไหมมันก็ดูเท่นะดูเท่ดูหล่อดูเนียบ ดูแบบเฮ้ย หลุดออกมาจากแฟชั่นเดินเท่ากันเป๊ะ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 แล้วเป็นคนที่แบบมี pattern ในการ คือตัวเองเป็นยังไงก็จะแบบโชว์ศักยภาพความเป็นตัวเองอย่างนั้น นะครับแล้วก็วางตัวดีแต่งตัวเนียบเสื้อผ้าเรียบเรียบตลอด มันเหมาะกับข้าราชการทหารตำรวจหรือว่าคนที่แบบชอบแต่งตัวแบบสไตล์แบบน่าเชื่อถือใส่สูทผูกไทอะไรเงี้ยผู้หญิงก็เป็น working woman ประมาณนั้น นะครับมีความเป็นผู้นำหน่อยๆอาจจะไม่ได้มีดูมีอำนาจบารมีมากแต่มันมีความน่าเชื่อถือสูงถ้ากลุ่มนี้เป็นคนที่พวกทำงานเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์หรือความน่าเชื่อถือสูงๆครูบาอาจารย์อะไรพวกนี้อันนี้เรื่องนี้เหมาะ วางตัวมาเหมือนลงปุ๊บรู้เลยว่าคนนี้เป็นคนมีภูมิดูมีความรู้อะไรเงี้ยนะครับบุคลิกก็จะประมาณนั้น นะอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเรื่องเสริมเรื่องต่อไปขอพูดถึงเรื่องการเงินก่อน คือถ้าพูดถึงการหาคือเขาหาแบบ ตั้งเป้าเท่าไหร่หาได้เท่านั้นแล้วกัน ไม่เกินไม่ขาดเป๊ะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า และเรื่องหาก็ถ้าตั้งเป้าหมายไงมันต้องได้เท่านั้นอ่ะ อาจจะแบบถ้ามันเกินนี้ผมเขาก็มองว่าทำไมต้องทำเกินมันจะมีเหตุผลขึ้นมาทำไมต้องหาเกินหาเท่านี้พอเท่านี้ คือข้อดีคือสมมุติว่าเขาตั้งเป้าไว้สูงๆอ่ะการเงินมันก็ต้องได้สูงตามถูกไหมแต่ถ้าเขาแบบอ่ะแค่นี้ผมว่าพอนี้พอ เขาก็จะได้แค่นั้นใครจะแบบพี่ไม่หาเพิ่มน้อยละอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ผมตั้งเป้าไว้เท่านี้มันก็เลยจะอาการของการที่แบบจะได้เงินมาแบบปุ้ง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 แบบทางเข้ามาหลักๆก็คงไม่ขนาดนั้นเขาทำงานตามเลขมันเป็นเลขการทำงานไงการทำงานการวางแผนเท่าไหนก็เท่านั้นประมาณนั้นแต่ถ้าพูดถึงการบริหารจัดการอันนี้คือ รู้ เข้าออกทุกอย่างเปี้ยเต็ม10ให้10เลย วิธีบริหารจัดการในกลุ่มนี้เต็ม10ให้10เลยผมเรียกนักวางแผนทั้งหมดเพราะนั้น เรื่องของการเก็บนะครับการดูแลการเงินเนี่ยดีมาก ภาพรวมเต็ม10ผมให้ รวมกับการหานะผมให้ 8.5 เพราะว่าถ้าหามันอาจจะไม่ดูมากมายอะไรแต่ถ้าเกิดตั้งเป้าไว้สูงก็ดีไปก็คือก็ได้เต็มที่ นะครับภาพรวมก็จะ 8.5 อาจจะถึง9ด้วยนะถ้าเกิดว่าคนคนนั้นน่ะหมายถึงคนที่ใช้เลขเนี้ยมีเงินมีทองอยู่แล้วระดับหนึ่ง ซึ่งจะออกอย่างแบบเขาเรียกว่าเขียมเลยล่ะเรียกว่าแบบมัธยัสถ์สุดๆ <laughs> คือรู้ว่าจะต้องเข้าออกยังไงตลอดนะครับการเงินก็ถือว่าโอเคนะถ้าพูดถึงเรื่องของการดูแลรักษาทรัพย์นะโอเคเลย นะครับ สุดท้ายนะครับเรื่องของความรักนะครับสุดท้ายเรื่องของความรัก ก็ เลือกไงก็อย่างนั้น เลือกยังไงก็อย่างนั้น วางแผนว่าชอบงี้ที่อย่างที่ผมบอกอาจจะไม่ได้เด่นเรื่องของแรงดึงดูดแต่ว่ามันจะเด่นเรื่องของ การบริหารจัดการเรื่องแบบนี้ก็ต้องอย่างนี้เรื่องนี้ก็อย่างนี้ คือดึงดูดไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใช่ก็คือจบยาว ถือไม้เท้ายอด ทองกระบองยอดเพชรเลยจบ ไม่มีปัญหารักกันได้ยาวๆแต่ถ้าถามว่า เป็นแบบไหนคือมันก็ต้องลงล็อกอะถ้าไม่ลงล็อกก็ไม่ได้ก็ไม่ผ่านอะไรประมาณนี้นะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่ผ่านจบนะครับเมื่อกี้ ที่หยุดไปสักครู่ว่าคุณแม่ <laughs> มาเรียกนะครับ <laughs> ขออภัยนิดนึงก็คือความรักก็จะประมาณนี้นะครับเลือกแบบนี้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 ขีดเส้นไว้แล้วว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ถ้าไม่ใช่แบบนี้ฉันก็ไม่เอา มันก็เลยอาจจะดูตึงๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไปเจอคนที่ใช่ที่ชอบหรือว่าแบบอุ๊บโอเคคลิกกันพอดีถ้าคลิกกันไม่พอดีอาจจะมีขยับนิดหน่อยว่าโอเค ปรับนี่ มีแบบ มีทั้ง5ข้ออย่างเงี้ย ข้อแม้5ข้อได้ทั้ง4ข้ออีกข้อนึงค่อยๆขยับ แต่มันก็ตั้ง5ข้อไง <laughs> นึกออกใช่ไหมถ้าไม่ใช่มันก็จะไม่เอาอะไรประมาณนี้นะครับก็ มันเป็นรักแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาใส่ใจในการใช้ชีวิตอย่างอื่นมากกว่าที่จะแบบมาดำเนินชีวิตแต่ถ้าเรื่องนี้เขาแบบตั้งใจจะมีคู่อะไรพวกนี้มันก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบ เป๊ะเป๊ะเป๊ะถ้าไม่ได้ก็คือจบนะครับอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะเป็นภาคต่อจากเมื่อวานนี้ที่ ขอมาทางชั้นเรียนนะครับก็เอาไปต่อไปเชื่อมกันดูนะว่ามันจะเข้ากันได้แค่ไหนอะไรยังไงนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube กุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ